แมคโครใหม่ครับลงงานวันแรกครับ ตักหินลูกรังให้เสี่ยนุนะครับ อันนี้เป็นเสี่ยนุย้ายมาเองนะครับครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วนนะครับ ไปดูเสี่ยนุโม่ซิ่งครับย้ายมาเองครับงานนี้นี่ โอ้เสี่ยย้ายมาเองใช่ไหมครับนี่โอ้
สวัสดีครับ ครับ
ครับโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับนี่ ย้ายมาเองแล้วครับนี่ ครับรถไหมครับ
มาเอง บอครับผมขับคันนี้ครับ
โอ้ขับคันโอ้ขับล็อกกี้ครับตอนนี้เสี่ยนุเขาขับล็อกกี้ครับเอาเลยครับ จัดการเลยเดี๋ยวถ้าตักหินให้10 ล้อสิครับ หินนี่นะครับลูกลังลอกเอาอยู่ ลอกอยู่นี่ก็ได้นี่ลอกข้างๆพื้นนี่ไปก็ได้ครับ แล้วก็จ้างอันย่างเขาไปต้อมไส้นะครับเห็นมาไส้กองยังไงที่ว่ามันเลิกมาบ่ต้องต้อมสุดก็ได้เดี๋ยวรถตักเขาจีส่วนถอยมันอยู่ถือก้อนหินแบบ แล้วก็พับขึ้นไปให้มันกองยังไงคือภูเขา จะไปบอกเซียนเอา10 ล้อมาดีกว่า <laughs> ไปเอา10 ล้อมาไหม บอกเซียนนุไปเอา10 ล้อมาก่อนครับ ใส่10 ล้อไปลงหน้างานครับ นี่เดอะเมกานะครับนี่อยู่ด้วยกัน3ช่องนะครับ นี่เป็นเดอะเมกาครับ กระจกพับลงไหนแล้วนี่ดิ สัมผัสดินครับ ครั้งแรกครับสัมผัสดินครั้งแรกใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับ สู่ของ SM ครับตัวใหม่ล่าสุด ขับครั้งแรกนะครับ
SM นะครับรุ่นนี้ SM ไปน้ำได้เลยป่ะ มันไม่มีคนขับนะครับบนรถ ไปขับไปนะ เดี๋ยว
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ด้วยกัน2ช่องนะครับ ช่องเดอะเมกากับช่องคู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วนนะครับ โอ้นิ่มมากครับ โอเคครับสำหรับสัมผัสดินปุ้งกีนะครับ ปุ้งกีแรกนะครับ เอ้ากล้องก็ชัดแต่ว่ากล้องก็เป็นงามๆอ่ะ นี่ก็เป็นลำดับ ไปโม่344ครับสติ๊กเกอร์ครับ
นี่ครับเรา10 ล้อครับ เสี่ยนุโม่ซิ่งไปขี่มาแล้วนะครับเนี่ย ขันขี่10 ล้อนี่เป็นจอม ขี่หัวล่างนี่คักก็นี่นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ยิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้มแน่ อ่ะอีกอีก อีกอีกอีกพ่อ อีหยังก่อ ฮะ บอสามชาติหรอกเดี๋ยวจังไปน้ำกันยังสามชาติ คลิปนี้จะพามาดูครับตักหินครับนี่รถแมคโครใหม่ครับ คนขับก็ใหม่ครับนี่ ขับรอรถใหม่พะนะ คลิปหน้าจะพาไปดูที่เทหินลูกรังนะครับไปกับเสี่ยนุเหมือนเดิมครับนี่ ไปตามน้ำหนักแล้ว
ก็
พี่กัด
เอาคันใหม่มา
ที่พาตันครับ
ตักหินนะครับ ตักหินไปลงไหนครับเนี่ย
ตรงหน้างานกันทละครับสารคามครับสารคาม
ผมก็จะ เอาเสียแล้วคนขับมาแล้วผมขับคันไหนครับคันนี้บอก
คนขับไหนครับ
เอาคนขับแมคโครมาแล้วไงครับ
อ๋อจะให้เสี่ยนุขับ10 ล้อรอรถใหม่นะครับ
โอ้รอรถใหม่เหรอครับรถใหม่มาวันไหนครับ
ครับ เสี่ยนุจะเป็น คนส่งน้ำมันให้ผมด้วยนะครับ
โอ
เป็นผู้จัดการของ
้
คู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วนนะครับ
โอ้ผู้จัดการมา
แม่นครับ
ยัดปี
ไปดูหน้างานให้แล้ว
โอ้นิ่มนิ่มนิ่ม สงสัยเล่าห่างเลย
โอ้ย15 ปีของพ่อครับเนาะมือบ้านนี่
โอ้ คือกันก็ไปอาหรอมั้ง คล้ายๆก็ไปอาว่าห่างโดนๆแรงอีกเป็นยังไง
แม่น ท่านได้เข่ามือเลย แม่นมัดมือดิเข่ามือดอกตอมไส้
ไปลงสารคามใช่ไหมครับ
ไปสารคามครับ
ได้เลย ได้เลย โอ้เอากระทงมาแทนนะครับคันนี้ บางเหรอมันบางเหรอ
โอ้ยเนี่ยมันยังบ่หนัก
โอ้ยสื่อไม้มาใส่สื่อไม้มาใส่รถไม้ผสมกับรถไม้เนี่ยเสีย
บ่แล้ว หมอซ้ำไม้ได้ขัดออกทำไมเนี่ย
นะ
เจ้าปากเขาอยากอายคนเนาะ
<laughs>
ไปหาบอกเขา ถ้าใส่ติ๊กเกอร์งามมีครับ
งาน
นี่ครับตามเสี่ยนุไปจะไปไหนครับนี่
ผมก็เดินอ้อมๆนี่แหละครับ
เดินอ้อมๆบ่
งานเดินอ้อมๆรถนะครับ
ไปดูตูดแมคโครครับไปดูตูดแมคโคร
ดูตูดใช่ไหมครับ
ดูตูดแมคโคร
เอ้าเรียนเจ๊เขียวนี่ครับผม
ประมาณ 3-4 เที่ยวเลยครับเดี๋ยวเอารถตักเอาก็ได้
โอ
อันนี้ทดส้อบเฉยๆครับ แต่รถตักอยู่นี่แหละ
ตักใส่นี่ โอ้ตักใส่อยู่บ่นี่
ได้ มั้ง ไอเลยนะ เสี่ยหนูเราคือได้ใส่หมวกใส่หยังผ้าปิดจมูกวันนี้ครับ ฝาข้างเด้อ <laughs> กด save ปิด save ยังครับเนี่ย
ไม่ต้องปิดแล้วครับ
เอาปากนกแก้วตรงกลางบ้างครับเนี่ย
ไม่ด้วย
ปิด save ครับเสี่ยนุปิด save เดี๋ยวใส่ท้ายอีกตังหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปสั่งเบิ่งอย่ามันเกิน พนาไปสั่งปะ อีกจักตักว่าใส่ท้ายเดี๋ยวพ่อก่อน ตักหนึ่งใส่ท้าย ตักหนึ่ง เราจะไปชั่งดูครับ ไปหัวหน้าสั่งเขา ไป ชั่งดูครับ เอาครับมาดูอาจารย์นุตั้งลำครับ ขึ้นชั่งครับ ถ้าจะน้ำหนักว่าจะได้ไหม โอ้น้ำหนักเกินนะครับอยู่ที่36 ตันครับต้องได้ไปตักออกนะครับนี่ ตักออกครับตักออกสัก3 ตัก เกินครับเกินตักออก ครับเดี๋ยวจะไปตักออกเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะพาไป ดูหน้างานนะครับคลิปหน้าคลิปนี้ขอฝากไว้ก่อนครับ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับไปก่อนครับบ๊ายบาย